ทับ สอง N นะคะ กับชื่อชุดการแสดงว่า
รักข้ามคลองนั่นเองรักข้ามคลอง
รักข้ามคลองจะข้ามไปไหนนะคะ เราก็ต้องดูนะคะ
ไปแล้วไปแล้วเออ
ไปแล้วนะคะกับโชว์ชุดนี้นะคะแบบว่าได้เสียงกรี๊ดกันสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียวนะคะคอนเซปต์การแต่งตัวก็แบบว่าเข้ากับเพลงมากนะคะแต่เอ๊ะอยากดูหน้าคนที่ใส่หมวกกันน็อกออกมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยอยากรู้
สนุกสนานมากเลยนะครับ อ่าอยากเห็นจังเลย
อ่าพี่ๆข้างเวทีเขาก็สงสัยว่าเป็นใครนะคะ
ตกใจนึกว่ามาผิดเวที
ใช่
ขึ้นมาเต้นกับ
มาผิดเวทีขอเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
เขา อ่าขอดูโฉมหน้ากันหน่อยละกันครับ
อ่าตัวเล็ก
อ่าลุ้นกันลุ้นกัน
ไม่ต้องอายอายทำไมเปิดเลยค่ะ
ไม่ต้องอายนะครับคนประมาณร้อยกว่าคนเอง
ใช่ก็อายคนเยอะแยะ
อ่า
เขาเป็นผู้หญิงนะคะเขากล้า
ยังปรบมือให้กับเธอหน่อย
อ่ามีความสามารถนะถือว่ามีความสามารถ
หายไปแล้ว
ไปแล้วนะคะค่ะขยับขึ้นมาข้างหน้าหน่อยนะคะ
ฝากเพลงหน่อยนิดนึงคุยกันนิดนึง
อ่า
จากสาขา BIS หนึ่งทับสอง N ชุดแสงรักข้ามคลองนั่นเองนะครับ
ค่ะ
มีสาวคนหนึ่งเล่นได้ใจมากไขว้ขา
ถ้า
ไขว้ขาแบบ
อ่า
สะบัดท่าเต้น
ใช่ ถ้าจบมาก็แบบสุดยอดมากนะคะแบบเลิศอลังการอะไรประมาณนี้
ตกใจกันหมด ไม่รู้อะไรจะออกจะโผล่หรือเปล่านั่นเองกับตรงนี้
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยเชิญค่ะ
ด้านหน้านิดนึงอ่าเมื่อวานไม่ได้พกนมมาด้วยวันนี้จัดมาเต็ม เมื่อวานลืมไว้ที่บ้านใช่ไหม
เอาไปจำ
เอาไปจำนะอกเธอสามารถจำได้ในราคากี่บาท
ห้าพันสอง
ห้าทอนสอง อ่ะ
อ่าฝากร้านก่อนเดี๋ยวฝากร้านก่อนนะขายอะไรยังไงอยู่ตรงไหนนะคะ
ก็ขายข้าวโพดคลุกเนยครับผมอยู่เนี่ย อยู่ทางออกครับ
อยู่เนี่ย
ทางออกฝั่งทิศตะวัน ตะวันออก ครับผม ครับ
เขาขายข้าวโพดคลุก
ค่ะขายข้าวโพดคลุกเนยนะคะบอกว่าอยู่ฝั่งนี้นะคะฝั่งที่ตะวันออก
ใครอยากกินของหวานหรืออะไรไปทานกันได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ในราคากี่บาทแก้วละเท่าไหร่ครับ
แก้วละสิบบาทครับ
สิบบาทเท่านั้นเองนะคะโอ้ยถูกมากเลยนะคะ
ก็สิบบาททุกสูตร
อยากรู้ก็ต้องไปลองชิมดูนะคะจะอร่อยแค่ไหนนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกทีครับ